ต่อไปนะคะการเรียนภาษาสวีเดนขั้นพื้นฐานหรือ SFI นะคะจะไม่ง่ายอีกต่อไป เพราะว่าล่าสุดนะคะรัฐสภาของประเทศสวีเดนได้ตัดสินใจออกกฎใหม่ค่ะ ว่าผู้ที่มีสิทธิ์เรียน SFI นะคะมีสิทธิ์สามารถเรียนได้สูงสุดไม่เกิน 3 ปีค่ะ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในปีหน้าก็คือปี 2026 นะคะพอข่าวนี้ออกไปนะคะทางคอมบุกก็คือนักโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ตามจังหวัดต่างๆนะคะ รวมทั้งก็คือคุณครูแล้วก็อาจารย์นะคะ มีความกังวลแล้วก็วิตกมากๆค่ะ เพราะว่ามีการประเมินนะคะว่ามีนักเรียนเยอะมากนะคะ ที่มาเรียนโดยที่ไม่มีพื้นฐานการเรียนจากบ้านเกิดตัวเองเนาะอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า 3 ปีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการประเมินและมีการประกาศว่าอาจจะมีข้อยกเว้นนะคะสำหรับกลุ่มที่จะต้องใช้เวลาขอยื่นขยายเวลาในการเรียนเพิ่มเติมนะคะ จาก 3 ปีอาจจะมากถึง 4-5 ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังไม่มีประกาศกำหนดอย่างเป็นที่แน่ชัดว่าในกลุ่มนี้จะได้กลุ่มไหนนะคะ จะได้ข้อยกเว้นในการสามารถยื่นขยายเวลาในการเรียนได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะ ส่วนนิวก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่ามีอะไรคืบหน้าเนาะแต่รุ่นนิวนะคะ รุ่นนิวช่วงที่นิวมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยการเรียนภาษาสวีเดนก็คือ SFI นะคะ ค่อนข้างที่จะชิวๆมากๆ ชิวๆมากๆแบบไหนก็คือประมาณว่าพอเราไปเรียนนะคะ ระหว่างเรียนเราได้งานพิเศษทำเราก็เลิกเรียนเราก็ไปทำงานเอาเงินก่อนเนาะพอตกงานปุ๊บเราก็กลับมาเรียนเพื่อขอ พอมาเรียนปุ๊บเราก็ได้เงินสวัสดิการจากการ เรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นผลนะคะทำให้รัฐบาลล่าสุดมีการตัดสินใจออกกฎใหม่ค่ะ ว่าจะต้องมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะคะ ควรที่จะเรียนสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 3 ปี เพื่อที่ต้องการได้นักเรียนที่มีคุณภาพและจบ แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ไม่ใช่เรียนแบบครึ่งๆกลางๆเนาะประมาณนั้นอันนี้นิวเดานะคะนิวเดาจากการที่มีการแถลงก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเขามีการ confirm มาแล้วนะคะ ซึ่งนิวก็เคยทำคลิปไปแล้วถ้านิวจำไม่ผิดเนาะใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าถึงการ สามารถยื่นขอกรณีพิเศษเพื่อขยายเวลาในการเรียนเพิ่มเติมจาก 3 ปีเป็น 4 ปี 5 ปีเนาะเดี๋ยวนิวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าทางรัฐบาลเขาอาจจะให้กับกลุ่มไหนในกรณีพิเศษเนาะ เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะ ยังไงก็ นิวขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่กำลังเรียน SFI อยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่มีแผนจะย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนก็คราวนี้ก็คงจะสามารถนำไปแล้วก็เริ่มที่จะเตรียมตัว warm up ในการเริ่มเรียนภาษาสวีเดนค่ะ เพื่อที่จะลดนะคะ ลดระยะเวลาในการเรียนเมื่อเพื่อนๆย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ โอเคนะคะ